โอกาสขโมยคะแนนมาถึงแล้ว
แค่ดูหัวหน้าทีมผมก็น่าจะรู้แล้วครับว่าความมั่นใจขนาดไหน ผมยาวผมยาว
ถ้าดูจากหัวหน้าทีมนะ
ครับ
ความมั่นใจน้อยมากตอนนี้เอาจริง มือไม้ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเอายังไงดีเรา
แสดงพลังของเราให้รู้
เออว่าบ้านเรานะมันต้องได้
เนื่องจากในปัจจุบันนี้อ่าให้ตอบได้เลยป่ะครับหรือว่าต้องเกริ่นก่อน
ครับ ได้ได้เลยฮะได้เลยแล้วแต่คุณเลยฮะ
เป็นยุคโซเชียล
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอกหักนี่เราก็ต้องมีการพร่ำเพอพรรณนา up status ตั้ง status ลงในโลกโซเชียล
โอ้ อกหักเลย
คงเจ็บใจสินะ
เออเยอะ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 
ที่คิดไม่ถึงเนี่ย
ไม่แสดงว่าพี่ทำบ่อยดิฝั่งเราไม่เคยทำกันไง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อไม่ไม่มันเห็นเห็นมากกว่าผ่านตาเห็นผ่านตาเลื่อนเลื่อน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเจอ
ไอไอเรื่องเศร้าไม่ไรแต่จริงๆแล้วอยากประกาศว่าโสด โพสเฟซบุ๊กมีอะไรอีก
เข้าวัด
เข้าวัด
จริงตัวจริงเราอะไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ตัวจริงเราไม่ใช่อย่างนั้นจริง
ตัวครับเราเป็นมิตรกันนะครับ
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแววตาแบบเอาสิใคร
เราเป็นมิตรกันนะครับตอนนี้
เราเราปิด
ตัวอย่าไปกลัวตัวอย่าไปกลัวตัวต่อ
เรื่องเราเยอะนะตัวนะ
ตัวอย่าไปยอมตัวเปิดไปตัวเปิดไป
เฉลยครับผม
โธ่โธ่ไอเราก็นึกว่าแน่เอาเข้าวัด
ใช่เราไม่ไม่น่ากลับไปเรียนแล้วครับ
เอาคิดว่าอะไรมีอะไร
ผมว่า หาคนใหม่
เออจริงจริงจริงๆเอาเฟิร์สฮะ
เฟิร์สว่ากลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ครับ พื้นฐานเป็นคนดีนะ
และแล้วพ่อแม่บอกอะไรไหมไม่อกหักไม่หา
ไม่อกหักก็ตังค์หมด
พี่เกลือพี่
เออ
คือฝั่งนู้นน่ะเขาตอบมาเขาดูเป็นคนดีคนดีพวกเราที่ดูเป็นแบบ ดำๆบนๆ
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อทีมเลยเราก็ตัวคนเดียวเปล่าพี่คนเดียว
ไม่ แล้ว
พวกเรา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  พวกเราทุกคน
เฮ้ยอย่าโดนตัวผม
เดี๋ยวกิน
เริ่มแตกความสามัคคีแล้วนะแต่ตอบว่าโพสต์ลงโซเชียลนะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมานะครับเจ็ดสิบหกคะแนนกลายเป็นของทีมคุณแต่ถ้าไม่มีเจ็ดสิบหกคะแนนก็ต้องทีมน้องบอยมาดูนะโพสต์ลงโซเชียล มีหรือไม่มีครับ ทีมไรเอ่ย
ไม่มีใครโต